สวัสดีครับพบกับช่องป้านางนะครับทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ EP นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ลุงเดีย ใต้คลิปมาแล้วก็ให้เสียงบรรยายให้นะครับผมนะพอดีป้านางทำครัวแล้วก็ หายข้าวหายได้หมูอ้วนนะครับผมเนาะ กินยงกินยานะครับ ยาฆ่าเชื้อลำไส้นะครับผมเนาะ เชื้อแบคทีเรียได้เป็นนี้ครับผม นี่เมื่อวานครับผม ทีมงานจรวดนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับวันนี้น่าจะยึดหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะตอนนี้ จะ9 โมงแล้วก็ยังไม่เห็นมานะครับผมนะหรือว่าอาจจะยึดปักเหนื่อยครับผม เพราะนี้ก็มันเลือ ไม่มากแล้วนะครับ ลุยมาหลายๆวันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ไม่ได้ยึดแล้วครับบางทีอาจจะ ดูงานอีกทีนึงครับผมเนาะ เพราะนี้ก็ได้เกินเป้านะครับผม ได้เกินเป้าที่ตั้งไว้ครับ 70% เลย นี่ ที่ลุ่มสเตนะครับยึด กำแพง เสร็จสับเรียบร้อยเหลือแต่ด้านข้างนิดเดียวกับกำแพงกับด้านหน้าครับ ไม่กี่ลุ่ม คือด้านหลัง ฝั่งนอกบ้านมันจะเป็นที่ต่ำนะครับที่หน้า นะครับส่วนฝั่งด้านบนตัวบ้านมันจะเป็นดินถมไม้ตึงสเตยึดกำแพง เอาด้านในก็ได้ครับผมหรือว่าด้านนอกก็ได้ แต่ถ้าด้านนอกก็คือพื้นที่มันจำกัด นะครับเขต แต่สำคัญมันต้องมีตัวสเตยึดกำแพงครับผม เพราะตัวนี้มันจะทำให้ กำแพง แน่นดูแข็งแกร่งขึ้นครับผม ก็ทำตามมาตรฐานนะครับผมที่เขาก่อสร้างก็ทำนะสเตยึดกำแพงรั้วนะครับบ้าน ได้แข็งแรงไปอีกชั้น นี่ป้ายแดงของเจจำปีนะครับจอดคู่กันเลยสองคันเพราะเมื่อวานเทตรงนี้นะครับ วันนี้ป้ายแดงเงียบครับ แต่เจน่าจะยึดแล้วครับผม เพราะเหนื่อยนะครับมันลุยกันมาหลายๆวันมันก็ นะลุยงานปูนงานก่อสร้างมันก็ ต้องมีเมื่อยมีลาบ้างครับผม เราก็ต้องพักผ่อนให้กับ มีวันหยุดให้กับลูกน้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเพราะทุกคนทำงานกันเต็มที่ครับ ไม่ว่าต่างยิ่งต่างชายเนาะ ก็ต้องมีวันหยุดให้เขาบ้าง เป็นเรื่องปกติครับงานบริษัทก็เหมือนกัน รูปแบบบริษัทก็เหมือนกัน เอาละกินแล้วกับตะกี้ ลุงเดียกินอาหารเม็ด พร้อมกับดีดี เรียบร้อยแล้วพอลุงเดียจับกรองก็เดินตามแล้วครับ ส่วนหมูอ้วนนู่นแม่ก็จัดการครับกินข้าวกินยา แล้วก็แม่ก็ป้านางทำครัวนะครับ รถมานะเสียโด รถมา วันนี้ช่างบิวนะครับเข้ามาเก็บขอบนะครับ เก็บขอบเก็บงานเก็บซี่เป็นงานละเอียดนะครับต้องใช้เวลานะครับมันรีบเร่งไม่ได้ครับ แต่คนไหนที่ว่าเคยเจอเคยรู้งาน บิวอินภายในจะรู้ครับผม นะครับมันก็คล้ายๆงานศิลปะกับวาดรูปกับ โบสถ์เบิร์ดอะไรประมาณนั้นมันต้องเก็บต้องไล่สารพัดครับ สีผสมกันแล้วข้าวกลมกลืนกันไม้ได้ไม้นะครับผม ก็ไม่ต้องอธิบายมากนะครับตัวนั้นถ้าคนไหนที่ว่าเคยเจอเคยเห็นงานบิวอินภายในก็จะรู้นะครับผมเนาะ แต่ไม่มาวันนี้ถ้ายึดก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะพักผ่อนไม่ได้มีปัญหาครับผมเพราะไว้แล้วทุกคนทำงาน ไม่ว่าทั้งยิ่งทั้งใจครับผม ก็ยังลุงเดียบอกเมื่อวานครับผม แม้แต่ว่าหัวหน้าไม่อยู่หรือเจจำปีไม่อยู่นะครับแฟนเจจำปีไม่อยู่ปล่อยงานให้ลูกน้องทำไปนี่ ทุกคนยังไม่มีคำว่าอูครับผม ตามปกติเหมือนกับลูกปีในวัวอยู่ครับผม ต่างยิ่งต่างใจ รู้งานรู้หน้าที่ นู่นกินอิ่มกันเลยนอนละเสียโดกับฟ้าวทั้งวันเลย อย่าทำนะอย่านะ อย่าทำบุญรอดอีกนะวันนี้นะ โดนหนักแน่นะ อย่าทำนะอย่านะ ให้รู้เรื่องนะ นะ อะ ลูกนอนอยู่ดีๆไปทำไปฟัด ไปกัดมันทำไม ใช่ไหมมันรอดนะ อย่าเด็ดขาดนะ อย่าให้ได้ยินเสียงนะ อย่าให้ดินเสียงว่าไปกัดลูกอีกนะ พูดให้รู้เรื่อง โดนหนักนะบอกให้นะเมื่อวานไม่ แค่ขู่นะวันนี้เอาจริงนะบอกให้นะ อุ้ยมาครับ FC แต่วันนี้มาสายครับผมนู่นทีมงานจรวด มานะครับผม แต่วันนี้สายหน่อย นี่มาเต็มกระบะเลย ตัวตีกับนึกว่าไม่มาแล้ว นี่มาต่อครับผม สรุปมานะครับไม่มีวันหยุด ทีมงานจรวดของเจ๊จำปีนะครับผมไม่มีคำว่าหยุดกัน นี่ นึกว่าจะหยุดกันแล้ววันนี้3 โมงแล้ว <laughs> นึกว่าพักเหนื่อยกัน นี่ครับ โอเคครับผมสรุปว่ามานะครับผมเนาะ อาจจะตุลา หรือไปดูงานที่ บ้านปูนคอนะครับเพราะว่าแบ่ง จังจากนี้ไปนู่นด้วยนะครับผมเนาะ เพราะที่จริงเขา ทำงานที่นู่นไว้ก่อนนะครับก็ทำที่นู่นก่อนนะครับ แต่พอดีบ้านน้องเขาก็เลยมาทำให้บ้านน้องก่อน นะครับ มาทำให้ก่อนเป็นกรณีพิเศษถึงบ้านนู้นถึงบอกถึงบ้านถึงงานที่นู่นที่นี่ที่นู่น <laughs> เขาก็ต้องการเซ็ตกับบ้านของเขานะ <laughs> เพราะว่าเจ และก็อย่าช้างนะครับผมนะก็ให้มาทำให้น้องก่อน เป็นกรณีพิเศษ <laughs> สงสัยทางนู้นอาจจะน้อยใจครับผมก็เลยต้องแบ่งจังไปทางนู้นด้วยครับ แต่ก็ดีครับแกแบ่งงานเป็นระบบเป็นขั้นตอนดี งานก็ไม่ช้า นะครับ โอเคครับผม ก็กินข้าวกินอะไรกันเสร็จที่นู่นเรียบร้อยออกมาแต่เช้านะครับผมเนาะ แต่ก็ไปกินข้าวกินอะไรที่นู่นเสร็จนะครับผมแล้วก็แบ่งมา ที่นี่เพราะที่นี่วันนี้งานมันจะน้อยครับ คือไม่ใช่คนน้อยนะครับผมนะ คือเขาทิ้งงานจากทางนู้นนะครับมาทำให้น้องบ้านน้องอุ๋งอิงกำแพงเป็นกรณีพิเศษก่อนนะครับผม แต่เก่งครับบริหารเป็นขั้นตอนดีครับผมจัด วางแผนดีงานไปเร็วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฝากติดตามช่องป้านางด้วยนะครับผมเนาะ ลุงเดียปาวันแล้วก็บ่าวต้นนะครับผมเนาะตองปูนใบน้อยนะครับผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม